คลิปนี้เราจะมาพากย์เสียง Melissa มาดูว่าในเกมเธอพูดอะไรบ้าง
Need some stitches? I can help. <laughs>
ต้องการเย็บแผลไหม ฉันช่วยได้นะ <laughs>
Need to stitch up their noisy mouths right away.
ต้องเย็บปากพวกเสียงดังนี้ให้เงียบซะแล้วสิ
My needle is more than a doll sewing tool.
เข็มของฉันเป็นได้มากกว่าเครื่องมือเย็บตุ๊กตานะ
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles?
แม่ของเธอไม่เคยบอกเหรอ ว่าอย่าเข้าใกล้เข็มมากเกินไป
Your turn, Muddles.
ถึงตานายแล้วมาโด
Time for some needlework.
ได้เวลาสำหรับงานเย็บปักถักร้อยแล้ว
Stay close.
อยู่ใกล้ๆกันนะ
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
ถ้าความเสียใจมีรสชาติ พวกเขาจะได้ลิ้มลองเป็นคนแรก
How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
เป็นยังไงบ้าง อ๋อ เดี๋ยวก่อน ฉันเพิ่งนึกได้ ว่าฉันไม่สนใจ
The distance between life and death is shorter than my needle.
ระยะห่างของความเป็นความตายนั้น สั้นกว่าความยาวของเข็มฉันอีก
Rules? Whatever.
กดเหรอ หึง ช่างมันเถอะ
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
ดูพวกเขาสิ เดินเตะอย่างตุ๊กตาถูกทิ้งที่น่าสมเพช
Say, stitchies! <laughs>
พูดว่าเย็บหน่อยสิ <laughs>
Just a small fight, like playing house.
แค่การต่อสู้เล็กๆ เหมือนเล่นขายของน่ะ
If only she could be with me now.
ถ้าเธอมาอยู่กับฉันได้ตอนนี้ก็คงดี
My life, my choice.
ชีวิตฉัน ฉันเป็นคนเลือกเอง
Catch up!
ตามมาให้ทันสิ
Good girls avoid trouble, while I make it.
เด็กดีจะเลี่ยงปัญหา ส่วนฉันสร้างมันขึ้นมาเอง
I'm not alone. I have my doll.
ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันมีตุ๊กตาของฉัน
They give me my fees, I fulfill their needs. Fair deal.
พวกเขาจ่ายค่าจ้างให้ฉัน ฉันก็แค่ทำตามที่พวกเขาต้องการ จบกันแฟร์ๆ
Oops, somebody's got their stuffing pulled out.
อุ๊ย มีใครบางคนโดนดึงไส้ออกมาซะแล้ว
Get lost!
ใส่หัวไปซะ
Giggles, muddles, get ready.
คลิกเกอร์ เมอร์เดอร์ เตรียมตัวให้พร้อม
Oh no, the curse rebounded.
โอ้ไม่นะ คำสาปสะท้อนกลับมา
Business, not my thing. Annoyances, you got me.
ธุรกิจไม่ใช่แนวฉัน แต่เรื่องน่ารำคาญนั่นแหละ ของถนัดฉันเลย
Aw, got pricked.
อ่า โดนเข็มทิ่มซะแล้ว
I don't trust words. They can hurt like weapons.
ฉันไม่เชื่อคำพูด เพราะคำพูดทำร้ายได้เหมือนอาวุธ อ่ะคำพูดของ Melissa ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ซึ่งก็เยอะอยู่ จากคลิปก่อนที่คนบอกว่าไลลาพูดเยอะ แม่นี่ก็พูดเยอะไม่แพ้กันพวกเธอ
My needle is